ມິນ ມິນ
ມິນ
ມິນ
ຜູ້ນີ້ຊື່ໄມ້ ຜູ້ນີ້ຊື່ມິນ
ໄມມິນ
ຊື່
ໄມມິນ.
ອັນນີ້ໄມ
ໃສ່ໃຈເດ້.
ເສຍໃຈໄດ້ແຕ່
ໄມມິນ ຄືຊິ
ເສຍໃຈໄດ້ແຕ່
ຄືຊິຫວານຈ່ວຍໆເນາະ. ນາງເອກ MV ນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ເປັນນ້ອງເອື້ອຍ.
ເອົາ ຄືຖືກ
ອ່ະ ລະເວົ້າ
ບອກໄປແລ້ວ
ນ້ອງເອື້ອຍ ນ້ອງຝາແຝດນະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ອັນນີ້ຖ່າຍລົງຫຍັງ?
ຮະ?
ອັນນີ້ຖ່າຍລົງຫຍັງ?
ນີ້ບໍ່ ຖ່າຍປອນຮັບ <laughs> ຖ່າຍລົງຊ່ອງ YouTube. สวัสดีครับ ผมแบก ผมแบก สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแบก คือตอนนี้ทุกคนเห็นอะไรไหมข้างหลัง เห็นไหม มันเป็นที่ของผมหมดนะท่านผู้ชม มันเป็นที่ของผมหมด ตอนนี้ทีมงานของผมก็กำลังเดินทางมาถ่าย MV ท่านผู้ชมเห็นไหม พวกบักโส บักเกม บักกูด แล้วก็มีหลายๆคนนะ กำลังเดินทางมาถ่าย MV ใหม่ วันนี้มีทีเด็ดท่านผู้ชม
ມາ
นางเอก นางเอก MV ท่านผู้ชม นางเอก MV โคตรงาม ผีเพด <laughs> ฝาแฝดท่านผู้ชม นางเอกเป็นฝาแฝดสองคนโคตรงามเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะว่าเขางามส่ำใด และผมสืบมาว่าสองคนนี้เขาแอบปลื้ม Bigyai อยู่ เขามัก Bigyai แฮง ผมก็เลยจะเป็นแบบลองไปแบบตูดๆหน่อยหนึ่งว่าเขาจะมีใจไหม คือนางเอกงามแฮงนะท่านผู้ชม งาม งาม
งາມເທົ່າໃດ?
งามแฮงนะ นางเอกงามแฮงนะท่านผู้ชม นี่เห็นไหม ทีมงานก็มาหลายคนเติบนะ อ้าว โอ้ โสภณา ผมไม่สนนะ ผมสนแต่นางเอก โอ้ ก็หลายคนนะ ทีมงานคุณภาพ หีเจ้ามันคือสีนมเนาะ นางเอก นางเอกอยู่ไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายนางเอกให้ทุกคนเบิ่งนะ เป็นเพลงใหม่ ถ้าติดตามนะ ร้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ย จักคนวะ สี่คนนะท่านผู้ชม ในนั้นไม่มีผม โอ้ย ไม่ดัง ไม่ดัง ไม่ดังเพลงนี้ ผมก็ไม่รับประกันความดังนะ ถ้ามีผมเนี่ยก็ดังอยู่ อันนี้ไม่มีผมก็แบบ ก็ไม่รับประกันปานใด ถ้าเบิ่งนางเอกนะ ผมเน้นนางเอก เพลงนี้เน้นนางเอก ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเห็นนางเอกมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ให้ทุกคนเบิ่งนะ เดี๋ยวผมจะจอบนะท่านผู้ชม อื้อหือ <coughs> มายังนอ
อ๋อมาเบิ่งพวกอ้ายเล่น MV
มันเบิ่งพวกอ้ายหลิน MV โอ้บ่แม่นมันเป็นนางเอกหว่า
อ้าวไม่เหรอ
เอาไปใส่
ลืมเอาก็สิเข้าไปในฮา
เอ้ ยสีนังนี่
ซูมิน
ซื้อเม่นมีอีกผู้หนึ่งนี่เอื้อยหรือน้องวะนี่
อันนี้น้อง
น้อง
โดย ข้างในให้มันเอื้อยอยู่หั่น
เอื้อยก็งาม น้องก็งามจะหักเฮ้ยไปก่อนยัง
อะไร อะไร
หลีกทางให้น้อง
ผมก็อยากถ่ายเหมือนกันนะ
เอ้
นี่นะนางเอกของเรา
ยซื้อเม่น
อะไรนะเว้ย
โอ้ย มันดอกคือแมงวันตอบยังนี่เนาะ โอ้ยตายแหละ ซื้อเม่น โอ้ยซื้อเม่นยังอีกคนหนึ่งนะท่านผู้ชม เฮ้ย อ๋อเป็นยังว่าคืออย่างโหดๆวะ
ถอยหลังมาก ตามที่นะมา
เวลาที่ผมรอคอยท่านผู้ชมผมก็จอบนะ ผมนะมักเอื้อยแต่เอื้อยครับมักผม แต่น้องเขาก็มักผมอีกผมก็เลยไม่เอาจริง กูคืออันนี้คมขืดกูเลยเนี่ยได้ยินบ่เนี่ย ผมหามักเอื้อยแต่เอื้อยหาบ่มักผมแต่น้องหามักผม ผมก็ไม่รู้นะว่าจะเลือกใครดี แต่จำเป็นต้อง
นี่วะไอ้กบ
เอาไปสองคนนะ มาพี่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  เอ้ย อันนี้ยังก็มาถาม
ตอนนี้เขาก็ขอจบคลิปก่อน
หนีนะ เมื่อกี้นี่บอกว่าตัวเขาถามคนไหนเขาถามคนไหนว่าเมื่อกี้นี่มา
ทำไมทำมิน
ถามคนนี้เนาะ
แม่
มิ้นมิ้น
มิน
มิ้น
ผู้นี้นี่ซื้อไม้ผู้นี้ซื้อมิน
ไม่
ไมมิ้น
อันนี้ยังชื่อมิน
ไมมิ้น
อันนี้ไม่อันนี้มิน เฮ้ย เสียใจได้แต่มอง
ไมมิ้นคือ
เสียใจได้แต่มอง
สิหวานจ่วยๆเนาะ นางเอกก็ดีนะท่านผู้ชม
คือออกมาเป็น
นี่เป็น น้องเอื้อย
แมนเอาคือที่
อ่ะเราเอา
บอกไปเร็ว
น้องเอื้อย
ตอนยางมาเด้
น้องฟ้าแฝดนะท่านผู้ชม
ครับอันนี้ถ่ายลงอย่าง
ฮะ
อันนี้ถ่ายลงอย่าง
เนี่ยบอถ่ายป้อนฮับ <laughs> ถ่ายลงซอง YouTube
ฝากช่องไลน์มินหน่อยเนาะ MM Channel
เดี๋ยวขึ้นให้อยู่เทิงหลังคาเนาะเดี๋ยวขึ้นซื้อให้อยู่เทิงหลังคาเนี่ยเนาะ
ฝาก
โอเคช่อง YouTube กันป่ะนี่
บอ แต่ว่ามีเพจอยู่ Facebook เด้ว่าเซต YouTube อยู่แต่บ่ฮู้คิด
โอ้คือเพจช่อง YouTube นะ โอ้ต้องปรึกษา
ย้าย
Bigyai ปรึกษา Bigyai
ต้องได้ปรึกษาอ้ายเนาะ
แม่นได้เดี๋ยวแชทมาเดี๋ยวนะสอนแบบรายละเอียดเลยนะ
ส่วนตัว
คันบ่เข้าใจกะไปหาได้ปากเซ
อันนี้ก็ปัก
แม่พ่อเหรอพี่วะ
ฮะ
ปักเซคือกันพอ
เอาปากเซกันป่ะนี่อ้าวโชว์ออกก่อนนะ ออกก่อนนะเอาคนปากเซกันป่ะนี่
คนปักเซคือกัน
โอ้ยตายแล้วคนบ้านเดียวกันสนะ
ฮะแมนบ่
ไอ้บ้านยัง
เออ
กูปากเซ พ่อปากเซ
พ่อปักเซ
แม่
แม่คนเวียง
เวียง
ลูกเคย คนบักซี่
เคยไต่
ไปที่หักเมื่อ
เคยไทยไต่
ออกนะ
เขาว่าหักจริง
คนปากเซนะท่านผู้ชม
ก็เขินดิฮอต
โอ้บ่แมนเลย
โมแมนเอิญคุณเอา
เตรียมข้าวสารกันท่านผู้ชม
บอกเด้อ
เอ้ยเกม
โอ้ย
มันมีแบบ
บอผมเนี่ยมาแต่ใกล้ผมมันจะจังไงเว้ย
พอแล้วมือหันมือ
บอเนี่ย
ดีนะมัน
นะ อหยังผมจะเป็นหยัง
เป็นแฟนเขา
ผมเมื่อกี้นี่ผมมันบัง
ให้น้องก็แขน
เอาไปทั้งล้างแล้วก็อยู่โซ่ออกสินะ
ยังมาติดขายวะ
มาดึงออกนะ
เฮ้ยกดประมาณ
ไอ้โซ่นะไป อ่ะพวกก็ได้ไอ้นี่ คือตอนที่แบบไอ้แบบขั้น
เกาะอะไรจี
ขั้นในหอม
ไปได้เป็นให้เกาะ
ขั้นในหอมแบบเพื่อไอ้กับใช่ไหมนี่
โอ้ยจริงไหนวะ
จะมาน้องอยู่
มาคือแนวได้เหรอเฮ็ดได้น่ะเลย
ประมาณแบบคือไอ้ที่หอมเดี๋ยวน้องกันอยู่ออก
เอ้ยเอ้ย
ได้ได้มันรวมนะแบบประมาณนี้
เราจะให้เราหยอกไปเลยข้างหลัง
มันที่แบบคือแบบ
เอากันแน่เอาง่ายๆเป็นบอกกูบ่อยาก
ว่าแล้วบิ๊ก
มีแต่ให้อันนี้ประกวดเขามาห้องให้ตามใจมันเลยเลย
อ่ะได้
แล้วตัวไหนมึงจังเฮ็ดตัวไหน มาออกมาบิ๊ก
เองไว้บัดนี้
อ่ะอีหยัง
ฮะ
บิ๊ก
อีนั่นเห็นดิ
เอาถ่ายเลยถ่ายเลย
อันนั้นมันกินได้ ใจมึงสา ใหญ่กูบอกด้วยบิ๊ก
เริ่ม เอ้ยกล่องซับดิ
ชีวิตจริงนะ
นี่ชีวิตจริงเลยครับผมสวย มันใส่เนาะไม่ยังมันจะ แมงเอ้ยคนแมงเอ้ย มาแบน ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็เสร็จภารกิจนะการถ่าย MV เพลงใหม่ของทีมงานลูกเขยใส่มองแต่เพลงนั้นมันไม่มีผมฮ้องนำนะท่านผู้ชม ดู ถ่ายแล้วทางหลังก็มีการแลกเฟซแล้วก็แอดไลน์กันคือแบบ นิสัยไม่ดีท่านผู้ชมคือผมไม่เป็นคนแบบนั้นนะเพราะว่าผมรักลูกรักเมียไง ผมก็ ไม่ได้เป็นแบบนั้นคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามทีมงานลูกเขยแสมองนะว่าคลิปต่อไปพวกผมจะทำอะไรและฝากติดตามเพลงใหม่นะลงช่องโสภณาเพลงนี้ม่วนแท้แน่นอน